ไม่ต้องสั่งคอยแม่ แม่ทำไมเราทำเหลือแค่นั้น เจ้าเรือคนใจลำบากหมด โอ้ยเหนื่อยตู้ แม่ ตัดโตใช่ไหม
เดือนนี้สวยไหม
อันไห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 น โอ้สวยครับ
สีฟ้าสวย
ไหน เอ้ยสวยดีนะ สีฟ้าแต่เอาน้ำเงินตัด แม่ของหมอฟัง เดี๋ยวไม่หมอนมันนี้แม่มีทั้งสอง
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอสักอันสองอันหน่อยที่
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เขาอัดคลิปอยู่
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินไหมเกียวได้ยินไหม
ได้ยิน
กิ้ว
อะไร
มาแล้วเหรอ
ฟัง
กิ้วอยู่ไหนอะ
เล่นอยู่เนี่ย ดูเขาเล่นบีสอง
กิ้วเล่นคอนโม่ปะ
ไอ้นี่เขาเล่นเบสบอลอยู่เนี่ย
แล้วมึง
เฮ้ยเขาไปเล่นด้วยพิษ
เขาอัดคลิปอยู่เขาอัดคลิปอยู่เขาเลย
เล่นอะไรอยู่เหรอ เขาว่าเขาจะไปเล่นเบสบอลซะหน่อย
ด้วย วันนี้ก็ เพราะว่าวันนี้ก็ เออ เพราะว่า
เฮ้ยมาเล่นเบสบอลกันจี
พี่เขาเล่นเกมก่อน
โอเค ตอนเขาจะเล่นเบสบอล
แม่เขาโหด
เลือกสี ทีมสีแดง
ไม่มีหรือเปล่ามีไหม
ไอ้กิ้วมาคอนโม่เร็วๆ อีก 40 วิ
เอาไม่ได้โว้ย
ฮะ
เล่นอยู่
กิ้วแกเข้าเซิร์ฟคอนโม่ได้ไหม
ได้ ทำไมจะเข้ามา
อ๋อ ก็การกระโดดของแกบวกกับความหนักที่สมจริงไง จำได้ไหม
อ๋อ
เฮ้ยพีททำไมแกไม่เปิดเซิร์ฟแบบอะ
ฮะ เปิดเซิร์ฟเลยนะ
พี่พีทเปิด เซิร์ฟไมค์คราฟแบบลง map อะ
อ๋อไม่อะเดี๋ยวค่อย
เนี่ย
อ๋อ เสร็จไป
สอง หนึ่ง ฮะไหนอะ
ดูช่องทีวีเดียวกันเลย
ช่องทีวีอันไหน
การจะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่น
ก็ทีวีโทรทัศน์แกเนื้อหอยกี่วะ
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง
โอ้ โคตรใหญ่
ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์
แกช่องไหนเหรอ
งานสำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบให้ถูกต้อง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มัน รู้สึกว่าห้อง
ร่วมรณรงค์จัดงานปลอดเหล้า มีเหล้ามีเรื่อง
เดี๋ยวแม่เจ้าโหด
มีต้องวิ่งเหมือนเดิม
ไทยต้องจัดงานไม่มีเหล้านะคะ ช่วงนี้ชมละครชูกาเฟ่
กิ้วมาเล่นเม็ดวอลคอนโมไหม
เฮ้ยเสียงใครเสียงทีวีบ้านใคร
โอ้โหมีแต่คนไทยโอเค เฮ้ย
บ้านเขา
นี้เป็นประการทั่วไป
นี่จับ
สามารถรับ
ฮะ
มือเลย
ชมได้ทุกวัย
ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ถ้าตายตานี้ก็เลิกเล่น
ตอนนี้เน้นไปเอาเพชรก่อน
โอ
เตียง้น้ำมันแตกไปแล้ว
เออ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้จบ
เออ
เจอกันในวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
เออ
ไปอีกสีหนึ่งแล้ว